สวัสดีครับ ภาพชัดหรือเปล่า เสียง ดังปกติหรือเปล่าท่านใดเข้าชม คนแรกนะครับ ลอง คอมเมนต์มาหน่อยครับ ผมมาพูดถึงเรื่องที่หลายๆท่านสอบถามนะครับ อยากรู้ว่าการนำรถข้ามแดน เราต้องใช้เอกสารอะไรบ้างขั้นตอนต่างๆนะครับ ข้ามแดนทั้งรถทั้งคนนะครับถ้าได้ยินเสียง คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ แสดงความคิดเห็นมาหน่อยว่าเสียงชัดภาพเป็นยังไงบ้างมืดหรือเปล่าดำหรือเปล่า <laughs> ปกติหน้าคนดำอยู่แล้ว ไม่แปลก แต่ว่าเสียงขอแค่เสียงชัด ก็ เงียบนะครับไม่รู้ว่าพูดอยู่คนเดียวหรือเปล่าไม่มั่นใจ มีลิงมาโผล่ด้านข้าง ไลฟ์สดด้วย ก็เดี๋ยวรอสักนิดนะครับ แสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะครับแต่ถ้าไม่มีจริงก็จะ เริ่มบอกวิธีนะครับว่า เราต้องใช้อะไรบ้าง ในการข้ามแดนขั้นตอนวิธีการนะครับและก็เอกสารต่างๆในการข้ามแดนท่านใดว่างๆนะครับ เบาหน่อยลูกเรียวๆกันหน่อยนะครับ สดๆ ก็เตรียมตัว ไปเที่ยวอีกนะครับก็จะไป ว่าเดือนหน้าจะไปลาวนะครับซึ่งลาวใช้เอกสารต่างจากกัมพูชานิดหนึ่ง ส่วนกัมพูชาก็ ผมทำคลิปในเรื่องของ เอกสารรถไปแล้วนะครับ วันนี้มาไลฟ์บอก เอกสารทั้งหมดที่ต้องใช้นะครับและก็ขั้นตอนต่างๆ ครั้งหน้าก็จะมาไลฟ์หรืออาจจะทำคลิปวิดีโอนะครับ อธิบายให้ชมว่า อธิบายให้ฟังนะครับว่าการทำเอกสารแต่ละชิ้น ต้องทำอย่างไรนะครับ ถ้าท่านใดเข้ามาแล้วก็ คอมเมนต์หน่อยนะครับได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าไลฟ์ไปมัน ก็เห็นแค่ปากตัวเองเพราะว่า ตราบเท่าที่ไลฟ์สดถึงจะ ทดลองฟังเสียงได้นะครับ เมื่อกี้ผู้ชม3คน4คนนะครับ เดี๋ยวนี้ลดลงเดี๋ยวรออีกนิดหนึ่งนะครับ ลองเม้นมานะครับได้ยินเสียงหรือเปล่าช่วยหน่อยนะครับ แล้วผมก็จะเริ่ม บอกขั้นตอนนะครับ วิธีการขั้นตอนและก็เอกสารที่ใช้ในการข้ามแดนนะครับ ลองคอมเมนต์มาว่าได้ยินเสียงหรือเปล่า มีชมอยู่ท่านหนึ่ง ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงหรือเปล่า ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับรถก็วิ่งผ่านผมนั่งไลฟ์อยู่ข้างนอกด้านหน้า บ้านนะครับ ก็ วิดีโอที่ไปกัมพูชายังลงไม่หมด ก็ยังมีอีก 1-2 EP ติดตามดูนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง มีสิ่งแปลกใหม่อะไรบ้าง แล้วก็เดือนหน้าจะไป ประเทศลาว เดือนหน้าจะไปประเทศลาวและก็ ระหว่างนี้ผมรอกล้อง GoPro อยู่ซึ่งจะดูว่าวิดีโอในครั้งก่อนๆนะครับคุณภาพไม่ดีความคมชัดสั่นบ้างอะไรบ้างนะครับก็เลย กัดฟันสั่ง GoPro ซะเลยนะครับตัวเบาเลยกระเป๋าเบาไปเลย แต่เพื่องานที่ มันดีขึ้นเห็นเขาใช้กล้อง GoPro ขนาดวิ่งยัง smooth นะครับไม่มีสั่นเลยมันมีการสั่นในตัว ผมใช้โทรศัพท์ที่ไลฟ์เนี่ยแหละครับไปถ่ายคลิปท่องเที่ยวก็มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ไม่ค่อยคมเท่าไหร่แล้วก็สั่นดูแล้วไม่สวยไม่ smooth คอมเมนต์มาหน่อยนะครับได้ยินเสียงหรือเปล่าก็ เดี๋ยวรออีกนิดนะครับ ก็จะ บอกวิธีการนะครับว่า เวลาเราจะข้ามแดนนะครับเราต้องใช้เอกสารอะไรบ้างวิธีขั้นตอน สาเหตุเพราะว่าขอบคุณนะครับที่กดไลค์ สาเหตุเพราะว่าที่ด่านพรมแดน ทั้งตม.และด่านศุลกากรเขาไม่อนุญาตให้บันทึกวิดีโอให้ถ่ายวิดีโอได้นะครับผมก็เลยทำเป็นวิดีโอไม่ได้ก็มานั่งไลฟ์สด บอกวิธีการนะครับก็จะมีอยู่3อย่างเข้าเรื่องกันเลยนะครับมีคนดูไม่มีก็ไม่เป็นไรตอนนี้ 3-4 คนไม่เป็นไรครับน่าจะได้ยินเสียงนะครับ คิดว่า เอกสารที่ใช้นะครับหรือท่านอื่นก็มาเข้ามาชมทีหลังก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ เอกสารที่มีอยู่ที่ใช้ก็จะมีอยู่3สำคัญ3อย่างหรือ4นะครับ3อย่าง สวัสดีครับชัดเจนครับพี่บิดวังเวงจิตขอบคุณครับ โอเคครับรับทราบข้อมูลแล้ว ผมเข้าที่ด่านช่องสะงำเมื่อก่อนๆนี้ผมจะไปที่ ช่องจอมครับ เราสามารถเข้าได้ทุกด่านที่มีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองมีด่านศุลกากรครับที่เป็นด่าน ถาวรครับยกเว้นจุดผ่อนปรนจะข้ามไม่ได้ครับ มิตรวังเวงจิตนะครับ ถามมาพี่เข้าตรงไหนครับ ผมเข้าสะงำ อ๋อเมื่อก่อนผมก็ข้ามที่ช่องจอมครับแต่ทุกวันนี้ผม เดี๋ยวไม่แน่คราวหน้าผมอาจจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวรู้จักกันก็อาจจะ แวะ เล่นถ่ายวิดีโอด้วยสักหน่อยนะครับเอกสารในการใช้งานมีอยู่ประมาณ 3-4 ชิ้นนะครับสำหรับการนำรถข้าม ถ้าตัดรถออกนะครับก็เหลือแค่ชิ้นเดียวเลยครับนี้ง่าย แต่ถ้า ต้องการนำรถ อ๋ออยู่ที่ด่านศุลกากรชื่อดุกอ๋อโอเคเลยครับรู้จักไว้ก็ดี ก็ เนี่ยนะครับวันนี้มา สำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะครับท่านที่ยังไม่รู้วิธีการนะครับ ก็เดี๋ยวจะอธิบายละเอียดอีกทีครับว่าก็มีหลายๆคนถามมานะครับหลายๆท่าน บางท่านก็ไม่ได้เข้าเฟซช่วงนี้นะครับแต่มีคอมเมนต์มาอยู่เหมือนกันใน เพจไปมั่วซั่วการท่องเที่ยวนะครับแล้วอีกวิดีโอส่วนหนึ่งผมจะลงที่ ช่อง YouTube พงษ์จินดาบรรลัยยนต์นะครับสำหรับท่านที่ตามมาจากพงษ์จินดาขอบคุณมากๆและหลายท่านเลยครับ ที่ตามมาจากพงษ์จินดา ก็นอกเรื่องนิดนึงนะครับพงษ์จินดาก็จะมี ช่อง YouTube พงษ์จินดาแล้วก็ยังมีพงษ์จินดาบรรลัยยนต์มี2นะครับ แล้วก็เพจก็จะมีผ่าแอมรีวิวความรู้เทคนิคเครื่องเสียง ส่วนเพจตัวนี้ก็เป็นไปมั่วซั่วการท่องเที่ยวนะครับทำเวลาพักผ่อนก็ไปเที่ยวเล่นนะครับ โอเคครับเข้าเรื่องกันเลยถึงจะผู้ชมท่านหนึ่งก็หวังว่าจะมีคนมาดูย้อนหลังเพื่อเป็นประโยชน์นะครับ ประสงค์เทียนกุละครับอ๋อครับขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากๆเดี๋ยวถ้าได้ไปทางนู้นเดี๋ยวถามหา เดี๋ยวจะลองถามหาดูนะครับ ก็คลิปคราวหน้าหรือไลฟ์คราวหน้าผม จะบอกวิธีในการทำ ใบขับขี่สากลหรือ ใบขับขี่ข้ามแดน ตัวนี้ครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ คลิปนี้เอาเป็นว่าวิธีข้ามแดนกันก่อนว่า เราต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ว่าเราต้องใช้อะไรกันบ้างในการ ข้ามแดนทั้งคนทั้งรถยนต์นะครับ ก็จะมีอยู่4มีอยู่3อันดับแรกคน เอาแค่คนก่อนนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วก็คือพาสปอร์ต ที่ยังไม่หมดอายุนะครับ ที่ยังไม่หมดอายุผมมีอยู่2แผ่น อยู่2เล่ม เล่มนี้ใช้งานไม่ได้เพราะว่าหมดอายุเรียบร้อย ตัวนี้คือทำใหม่ครับ ตัวนี้คือทำใหม่ ประมาณนี้ครับ สำหรับคนที่ไปกับท่องเที่ยว นะครับก็จะประมาณนี้ใช้ไม่เยอะใช้แค่ พาสปอร์ตหรือไม่จะให้ดีก็ซื้อประกันภัยถือไปด้วยนะครับ ซื้อประกันภัยประกัน การเดินทางประกันภัยเดินทางนะครับไปด้วย สำหรับคน ก็ไม่เยอะนะครับ เราก็มีแค่พาสปอร์ตนี้ ก็ไปที่ ตม.นะครับด่านตม.ด่านศุลกากรด้วยกันแหละครับติดกันห้องติดกันนั่นแหละ ก็ให้เขาประทับ1ครั้งนะครับจากนั้นก็ ไปที่ ข้ามไปเลยครับข้ามไปฝั่งกัมพูชากัมพูชาก็จะประทับให้1ครั้งตัวนี้คือผมประทับออกแล้วเป็นเล่มใหม่นะครับยังประทับ แค่ครั้งเดียวเอง ซึ่งเล่มเก่าผมหมดอายุเนี่ยครับ ก็เข้าแล้วก็ออกเรียบร้อยแค่นั้น ครับ วิธีข้ามแดนสำหรับคนที่จะไปเที่ยวไปกับทัวร์ไปกับ เพื่อนไปกับอะไรก็ตามทีนะครับง่ายหน่อยก็จะใช้แค่พาสปอร์ต หรือไม่ก็ถือประกันซื้อไปด้วยนะครับ ประกันภัย ทุกวันนี้ไม่ต้องใช้ ใบ ฉีดวัคซีนโควิดครบ2เข็มขึ้นไปนะครับ ไม่ถามหาคือไม่ต้องใช้แล้วตอนนี้ก็ ใช้แค่นี้สำหรับรถนะครับคราวนี้รถจะเยอะรายละเอียดจะเยอะหน่อย รถนั้น จะใช้อยู่2อย่าง หรือ3อย่าง2อย่างที่ว่าครับก็มี เล่มรถตัวจริง เล่มรถเล่มจริงนะครับไม่ใช่ถ่ายเอกสาร ซึ่งเล่มรถนะครับจะต้องเป็นชื่อของเรา แล้วก็เราก็เดี๋ยวเขาจะมีเอกสารให้ลงชื่อ ยินยอมนะครับในการนำรถเข้าราชอาณาจักรกัมพูชา ก็ใช้เล่ม แค่นี้ครับใช้เล่มตัวจริงส่วน รถที่ยังติดไฟแนนซ์อยู่ไม่สามารถข้ามได้นะครับข้ามได้ก็คือต้องให้ไฟแนนซ์ เซ็นยินยอมนะครับเซ็นมอบฉันทะเซ็นยินยอมนะครับ ให้นำรถข้ามแดนเข้าไปใช้ในราชอาณาจักรกัมพูชาได้ซึ่ง ก็เขาไม่ค่อยเซ็นให้นะครับ ไฟแนนซ์เขาไม่ค่อยเซ็นเพราะเขาไม่ได้ประโยชน์อะไรดีไม่ดีเขากลัวรถไปเสียหายต่างแดนมันก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ให้ครับ ก็ต้องเป็นรถที่ไม่มีงวด หรือมีงวดต้องคุยกันกับ ไฟแนนซ์แล้วครับ แน่นอนครับ ชิ้นแรกก็คือตัวนี้ เล่มจริงเจ้าของจริงถ้าไม่ใช่ต้องเซ็นมอบฉันทะมอบอำนาจ เมื่อเรานำไปนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรเราก็ไปยื่นที่ไทยว่าจะนำรถข้ามแดนเขาก็จะออกเอกสารมาให้เรา ด่านศุลกากรจะเอกสารและให้เราเซ็นชื่อนะครับเสีย100 บาทนะครับ จากนั้น เราก็ข้ามไปเลยก็คือเอาง่ายๆนะครับถ้า ทั้งคนทั้งรถไปเลยนะครับก็ ยื่นไปเลย2อย่างก่อน ก็จะมี พาสปอร์ตกับเล่มเขาจะจัดการเอกสารให้เลยเรารอเซ็นนะครับกับเงิน100 บาทฝั่งไทย เรายื่นไป เขาจะประทับตราให้เขาจะบอกเองว่าเดินไปประทับตรานะครับแล้วก็ เล่มเขาก็จะออกหนังสือให้ ออกหนังสือ ออกสมุดออกกระดาษให้อีกแผ่นหนึ่งแล้วก็ให้เราเซ็นนะครับเมื่อประทับตราและก็เซ็นได้เรียบร้อย เราก็ข้ามได้เลยครับขับข้ามไปที่ ฝั่งกัมพูชาไปที่ด่านศุลกากร ฝั่งกัมพูชาเราก็ไปยื่นเอกสารนี้อีกครั้งหนึ่ง ทางกัมพูชาก็จะทำเอกสารชุดหนึ่งออกนะครับเป็นใบสำหรับ การข้ามแดน การนำรถเข้าราชอาณาจักรใบอนุญาตนำรถเข้าราชอาณาจักรจากนั้นเขาจะเก็บเล่มเราไว้นะครับ และเขาจะถามว่าเราจะไปกี่วันสมมุติว่าคราวก่อนผมไป8 วันอย่างนี้นะครับก็วันละ100ซึ่งเมื่อก่อนไม่แพงอย่างนี้นะครับเมื่อก่อนอาทิตย์ละ100ก็ต้องจ่าย800ประมาณนี้เราไป3 วันก็จ่าย300แค่นั้นนะครับเขาจะยึดไว้ พอเรากลับเขาจะคืนให้เขายึดไว้ปุ๊บเขาจะออกสมุด ให้เราเล่มหนึ่งเพื่อถือไป ขอบคุณที่ไลค์นะครับขอบคุณผู้กดไลค์เขาจะออกกระดาษให้นะครับเป็นหนังสือให้ เพื่อให้เราไปเสนอเพื่อให้เราไป ให้เจ้าที่ดูนะครับเวลาเจอด่านตรวจเราก็นำใบอนุญาตนำรถเข้าราชอาณาจักรให้เขาดูก็แค่นั้นนะครับ เราก็สรุป ประทับตรา แล้วก็ประทับตราฝั่งกัมพูชาด้วย ประทับตราฝั่งกัมพูชาแล้วก็เอาเล่มไปทำ หนังสือเข้าราชอาณาจักรแล้วก็ถือเอกสารที่เขาให้ตัวนี้เขายึดไว้ ต้องรอจนกลับเขาจึงจะคืนส่วนตัวนี้ถือไว้ตลอดห้ามทำหายนะครับ ประทับตราฝั่งไทยมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ประทับตราฝั่งไทยเรียบร้อยแล้วก็ประทับตราฝั่งกัมพูชา เมื่อกลับเราถึงประทับตรากลับเข้าประเทศนะครับประมาณนี้ขั้นตอนนะครับ ตัวนี้สรุปเขาจะยึดไว้จะมีอยู่3อย่าง ตัวนี้เขายึดไว้คราวนี้เมื่อผ่านแดนได้ผ่านด่านได้เรียบร้อยนะครับผ่านแดนแล้ว สิ่งที่เราจะถือไปก็มีแค่พาสปอร์ตกับหนังสือที่ศุลกากรกัมพูชามอบให้เพื่อไป ไว้เจอด่านตรวจ หรือเจอตำรวจนะครับให้เขาตรวจว่ามีเอกสารนำเข้ารถยนต์ถูกต้อง อีกสิ่งหนึ่งนะครับเมื่อข้ามไปแล้วที่เราต้องมี ตัวนี้ครับ ตัวนี้เรียกว่าใบขับขี่สากล ใบขับขี่สากล หรือ ใบขับขี่ระหว่างประเทศเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวคลิปคราวหน้าผมจะ ทำคลิปหรือไลฟ์ให้ดูว่าวิธีการไปทำนะครับ วิธีการทำที่ไหนทำอย่างไรนะครับเสียเงินเท่าไหร่ นะครับทั้งพาสปอร์ตด้วยถ้าท่านใด ยังไม่รู้วิธีหรือหมดเท่าไหร่ไปที่ไหนบ้างทำยังไงนะครับยากไหมไม่ยากนะครับ ถ้าท่านใดไม่รู้คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผม ถ้ามีคนสงสัยเยอะผมก็ จะทำคลิปให้ชมว่าคนยังไม่มีพาสปอร์ตอยู่กันเยอะไหมนะครับแล้วก็ใบขับขี่สากลซึ่งตัวนี้ เราเวลาเจอด่านตรวจเราก็มอบให้เขามันจะมีอยู่หลายภาษา มีเยอะมากนะครับ มีเยอะมีหลายภาษา ก็ตัวนี้เป็นของเขาเดี๋ยวเขาอ่านของเขาเองเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยจนกระทั่งหน้าสุดท้ายจะเป็น รูปของเราเนี่ยครับหล่อๆแบบนี้เลย เท่ๆเลย รูปหล่อมากๆสาวเขมรหลงไหลกันเป็นแถวเลยไปคราวก่อนนะครับ ก็ สรุปไลฟ์นะครับ เอกสารที่ใช้จริง และก็อีกตัวหนึ่ง ใบขับขี่ที่เราใช้ในประเทศไทยก็ควรพกไว้ด้วยนะครับ หรือไม่ก็ตอนที่เราขับจากบ้านไปพรมแดนเรามันก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับ ไประหว่างนู้นก็เผื่อเขาตรวจด้วยนะครับบางด่าน สรุปครับ ในการข้ามแดนต้องใช้อยู่3ชิ้นนี้3สิ่งนี้ นะครับพาสปอร์ตที่ไม่หมดอายุครับ ใบขับขี่สากล หรือ ใบขับขี่ต่างประเทศนะครับระหว่างประเทศ แล้วก็เล่มตัวจริงซึ่งตัวนี้เขาจะเก็บไว้ เมื่อได้แล้วเดี๋ยวให้เด็กแว้นข้ามไปก่อนครับมอไซค์เสียงดัง แว้น <laughs> เด็กแว้นเยอะครับแถวบ้านผม เสียงดังมากเลยเสียงท่อมอไซค์ <laughs> นี่ครับ ตัวนี้ถือตลอดประทับตราที่ด่านศุลกากรไทยแล้วก็ไปประทับตราด่านศุลกากรกัมพูชา ส่วนเล่ม เล่มรถตัวจริง และต้องเป็นเจ้าของถ้าไม่ใช่เจ้าของเจ้าของรถต้องเซ็นยินยอม ตัวนี้เขาก็จะออกหนังสือให้เซ็นนะครับ แล้วเขาจะเก็บไว้ขากลับเราถึงเอากลับบ้านได้ เขาจะออกหนังสือนำรถเข้าราชอาณาจักรให้ อีกตัวหนึ่งก็คือ ใบขับขี่สากลหรือใบขับขี่ระหว่างประเทศนะครับ ใช้3อย่างนี้เองครับ ใบขับขี่สากลทำที่ขนส่งจังหวัดครับ เดี๋ยวผมจะมาทำอีกไลฟ์หนึ่งหรือทำอีกคลิปหนึ่งให้ชมละเอียดละเอียดไปเลยครับ ว่าทำยังไงหมดเท่าไหร่ง่ายหรือยาก ไม่ยากนะครับ ตัวนี้ก็ง่าย โอ้ยมันกลับหัว ตัวนี้ก็ง่ายครับ ไม่ยากแป๊บเดียวเองครับ ส่วนตัวนี้ยากหน่อย ยากกว่าจะหมดงวดสำหรับท่านที่ติดไฟแนนซ์นะครับ หาเงินกว่าจะซื้อได้ยากหน่อยขำๆนะครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็ พี่ธนศักดิ์ สุมนทานะครับ ถามมาว่าใบขับขี่สากลทำที่ไหน ขนส่งจังหวัดครับ ขนส่งจังหวัดทุกแห่ง ส่วนในกรุงเทพน่าจะ ขนส่งเขตทุกแห่งนะครับ 3อย่างนี้เราก็ไปได้แล้ว กับอีกอย่างหนึ่งลืมสำคัญมาก เอกสารอีกตัวหนึ่งครับสำคัญจริงๆ เงินครับ <laughs> ถ้าไม่มีเงินไปไม่ได้นะครับ เติมน้ำมัน แล้วก็ ค่าใช้จ่ายในการข้ามแดนนะครับ ฝั่งไทยเราครั้งละ100ฝั่งกัมพูชาทุกวันนี้วันละ100จากเมื่อก่อนอาทิตย์ละ100นะครับ ผมเสียดายอยากให้มาใช้กฎเก่า ก็ฝากไปถึงเจ้าที่ฝั่งกัมพูชานะครับ น่าจะลดบ้างไม่งั้นคนจะเข้าเที่ยวกันเยอะกว่านี้นะครับ ยิ่ง บางคนก็ดราม่าเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับ เรื่องอะไรก็ไม่รู้ เห็นมาคอมเมนต์ในคลิปผมนะครับ ผมก้าวข้ามพวก เรื่องการขัดแย้งพวกนี้หมดแล้วนะครับ ชาวบ้านเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไร ขออนุญาตออกนอกเรื่องนิดนึง ชาวบ้านเขาไม่รู้เรื่องหรอกครับ ที่ดราม่าที่เป็นกรณีอะไรกันนะครับ มีแค่นักเลงคีย์บอร์ดกัมพูชาไม่กี่คนนะครับ อย่าไปเหมาเขาทั้งประเทศ คนที่ดีๆ ผมไปถึงเขาต้อนรับ จับไก่จับอะไรเลี้ยงดูปูเสือเหล้ายาก็ยังมีขออภัยนะครับ พูดไม่ได้ ผมไม่ถ่ายให้ดูนะครับ ผมก็ไม่กินนะครับ แต่เขาก็ต้อนรับก็โอเคนะครับ เขาให้เกียรติดีก็ไม่ อย่าไป กัมพูชาไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับ ก็ไม่มีอะไรครับธรรมดา ทุกที่มีอาชญากรรม ทุกที่มีโจรนะครับ ก็ไม่ต้องกลัว คราวหน้าผมอาจจะไปลาวก่อนนะครับ ผมรอกล้อง GoPro อยู่ ถ้ากล้อง GoPro มาผมก็อาจจะ ผมมองตัวเองไม่ค่อยเห็นนะมันจ้า ผมอาจจะไปลาวก่อนนะครับ หลังจากกลับจากลาว ผมอาจถึงจะไปกัมพูชา อีกครั้งนะครับ หลังจากนั้นผม จะฝึกภาษาเล็กๆน้อยๆ อาจจะไปแถวเวียดนามแถวอะไรไปนะครับ ก็อาจจะภาษาเล็กน้อยแค่ถามทางแค่ ถามราคาได้นะครับ ก็ไปแล้วผม <laughs> ไม่ต้องถึงขั้นเก่ง ก็โอเคนะครับ สรุปใช้ 3 อย่างครับ พาสปอร์ตของคนแน่นอนห้ามหมดอายุ เล่มจริงตรงกับรถที่เราจะนำข้ามนะครับ ทะเบียนตรงกันและทะเบียนต้องไม่ขาดนะครับ ทะเบียนไม่ขาด ใบขับขี่สากล หรือใบขับขี่ระหว่างประเทศ 3 อย่างนี้ไปได้แล้ว อีกอย่างก็เงินอย่างว่านะครับ แค่นี้ครับ เราก็ไปเที่ยวได้แล้ว ส่วนลาวนะครับ มีเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือพาสปอร์ตรถ ซึ่งผมต้องไปทำนะครับ ผมต้องไปทำพาสปอร์ตรถ ถ้ากัมพูชาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคราวหน้านะครับ ติดตามชมจะไปลาว ว่าจะผจญภัยเจออะไรบ้าง ส่วนคลิปที่ไปกัมพูชายังไม่หมดนะครับ พอดีลูกชายไปสอบอยู่ยังไม่ได้ตัดต่อวิดีโอให้นะครับ ก็ติดตามชมกันนะครับ ว่าจะเจออะไรบ้าง จะไปพบอะไรบ้างนะครับ สิ่งแปลกๆ หรือผจญภัยยังไงนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับ น่าจะกลัวจะยาวเกินไปนะครับ ประมาณนี้ก่อนท่านใดสงสัยดูไม่ทันก็ดูย้อนหลัง หรือไม่เข้าใจผมพูดเร็วเกินไปก็คอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ คราวหน้าจะทำละเอียดว่าไปทำที่ไหนหมดเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ เสนอแนะสอบถามนะครับ คอมเมนต์กัน กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้จบเพียงนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ